เอาละยังไงหงเอาจริงเริ่มในการที่จะคุยคว้าตัวเอกิติเกในครั้งนี้เพิ่มเติมแล้ว เอาละยังไงงานนี้บอกได้เลยนะครับว่าทางด้านของเทนฮากมีเอี่ยวเปิดเบรนท์ฟอร์ดทาบลิเวอร์พูลดึงเคเลเฮอร์เฝ้าตาข่ายนะ เอาละยังไงนักข่าวระดับ tier top เปิดเผยรายชื่อว่าที่นักเตะหน้าใหม่ของฝั่งลิเวอร์พูล เทรนต์ขอบคุณแฟนบอลลิเวอร์พูลโพสต์ซึ้งอำลาสมบูรณ์แบบก่อนที่จะซบมาดริดในครั้ง
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียวนี้ โดยงานนี้ด้านของทางฝั่งนะผมลิเวอร์พูลได้พูดคุยเรื่องของในการจะคว้าตัวอูโกเอติกิเก้นะฮะกองหน้าของแฟรงก์เฟิร์ตซึ่งถูกตั้งค่าตัวไว้อยู่ที่ประมาณ 84 ล้านปอนด์โดยนักเตะมีข่าวกับเชลซีในครั้งนี้ด้วยเช่นเดียวกันโดยหงแตงกระตือรือร้นที่จะเสริมเกมรุกหลังจากที่คว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในฤดูกาลแรกที่อาร์เน่ สล็อตคุมทัพแม้ว่าพวกเขาจะติด หนี้ความยอดเยี่ยมของ Mohamed Salah ที่คว้ารางวัลรองเท้าทองคำของพรีเมียร์ลีกด้วยการทำไปมากถึง 29 ประตูแต่พวกเขาก็ยังคงไม่ได้มีผู้เล่นตัวจริงตำแหน่งกองหน้าตัวเป้าเลยสักคนเดียวดาร์วิน นูนเญซและก็จิโก้โชตาต่างก็ลงเล่นตำแหน่งนี้ในช่วงต่างๆของฤดูกาล 2024 แต่ว่าไม่มีใครที่ทำผลงานได้สม่ำเสมอมากพอจนหลุยส์ ดิอาซกลายเป็นนักเตะที่ถูกใช้งานตรงพื้นที่ดังกล่าวในช่วงครึ่งหลังโดยล่าสุดพวกเขาเองกำลังมองไปที่เอกิติเก้นะครับผมที่ค้าแข้งในบุนเดสลีกาแต่เชลซีเองก็จับตามองในครั้งนี้เช่นเดียวกันโดยเขามีผลงานที่ยอดเยี่ยมในฤดูกาล 2024 โดยทำไปแล้วมากถึง 22 ประตูจาก 45 เกมที่ลงสนามในครั้งนี้ แฟรงก์เฟิร์ตเองเซ็นสัญญาเขามาจากทางด้านของเปแอสเชด้วยค่าตัวประมาณ 14 ล้านปอนด์ในปี 2024 และว่าตอนนี้คาดกันว่าสโมสรเยอรมนีเองนั้นจะตั้งค่าตัวเขาสูงนะครับถึงประมาณ 84 ล้านปอนด์หรือประมาณ 100 ล้านยูโร โดยนักข่าวฟุตบอลเยอรมันอย่างโฟเรน แพทเทนเบิร์กเองก็บอกกับด้านของสกายสปอร์ตบอกว่าตอนนี้ลิเวอร์พูลเองนั้นกำลังสนใจในตัวกองหน้ารายนี้อย่างจริงจังเลยนะโดยเขากล่าวเสริมมาว่าการเจรจาได้เกิดขึ้นแล้วโดยสล็อตและก็ไมเคิลเอ็ดเวิร์ด CEO ต่างก็ชื่นชมฝีเท้าของเอกิติเกในครั้งนี้เป็นอย่างมากอย่างไรก็ตามพวกเขาต้องเผชิญการแข่งขันที่รุนแรงจากทางด้านของฝั่งสิงห์บลูสำหรับการคว้าตัวเขาโดยแฟรงก์เฟิร์ตนะฮะต้องการเงินที่ใกล้เคียงกับตัวเลข 3 หลักหนักเลยทีเดียวในครั้งนี้ โดยนอกจากเอกิติเกแล้วทีมของเอนโชมาเรสกาก็ยังคงมีเลียมดีแลบและก็ของอิสวิทาวและก็เบนจามินเชสโกกองหน้าของเอเบเรซิกอยู่ในลิสต์รายชื่อตัวเลือกในครั้งนี้เพิ่มเติมกันอีกด้วย เอาละในงานนี้นครเบรนท์ฟอร์ดขยับตัวในการคว้าตัวเควินเคเรเฮอร์นายทวารฝั่งลิเวอร์พูลมาร่วมทีมแล้วหลังสอบแววจะเสียผู้รักษาประตูไปให้กับทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นที่มีเอริกเทนฮากโดยรับตำแหน่งกุนซือคนใหม่มาหมาดๆในครั้งนี้ โดยสกายสปอร์ตรายงานข่าวเมื่อวันที่ 18 พฤษภาคมที่ผ่านมาบอกว่าเบรนท์ฟอร์ดเองนั้นเดินเกมในการทาบทามนะฮะ เคเรเฮอร์นายทวารทีมชาติไอร์แลนด์ที่มีแววว่าจะอำลาลิเวอร์พูลเพื่อจะมองหาโอกาสในการลงสนามอย่างสม่ำเสมอเนื่องจากว่าพวกเขาใกล้จะเสียมาร์คเฟรเคนผู้รักษาประตูชาวดัชให้กับทางด้านของไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นโดยเทนฮากอดีตนายใหญ่แมนยูต้องการจะดึง มือกาวรายนี้มาร่วมทีมชาติวัย 31 ปีไปร่วมงานในถิ่นไบอารีนาในครั้งนี้ โดยสื่อเจ้าดังกล่าวเปิดเผยบอกว่ามีความเป็นไปได้สูงที่เดอะบีจะเสียผู้รักษาประตูเบอร์หนึ่งจึงทำให้พวกเขานั้นเล็งฉุดเคเรเฮอร์มาจากทางด้านของลิเวอร์พูลและก็หวังว่าจะได้รับไฟเขียวเนื่องจากว่าแชมป์พรีเมียร์ลีกจะมีจอร์จี้มาบาดาวิสรีย้ายมาจากทางด้านของทีมบาเลนเซียในช่วงซัมเมอร์นี้หลังเซ็นสัญญากันล่วงหน้าตั้งแต่ช่วงซัมเมอร์ก่อนแต่ว่าอาร์เน่ สล็อตยินดีที่จะปล่อยนายทวารทีมชาติจอร์เจียเฝ้าตาข่ายให้กับทีม ทีมตราค้างคาวต่อไปด้วยสัญญายืมตัวในครั้งนี้เพิ่มเติมนะ โดยสกายเสริมมาว่าเบรนท์ฟอร์ดมีแผนในการคว้าเคเรเฮอร์มาร่วมก่อนที่พวกเขาจะดึงเฟรเคนมาจากไฟส์บวกที่ซ้ำไปกระทั่งซัมเมอร์นี้โอกาสที่พวกเขาจะได้นายทวารไว้สเปรนี้มีความเป็นสูงในครั้งนี้แม้เคเรเฮอร์จะตกเป็นที่สนใจของหลายสโมสรก็ตามทีอย่างไรก็ตามพึ่งพิฆาตเคยเผยนะว่าจะคว้าเซฟฟันเดอร์เบิร์กนะฮะกองหลังดัชมาจากทางด้านของฝั่งลิเวอร์พูลเมื่อซัมเมอร์ที่แล้วพวกเขาหวังว่าหงแดงจะพร้อมเจรจาดีลของ เคเรเฮอร์ซึ่งไม่น่าจะยอมรับนายทวารประตูมือ 3 ของทีมแอนฟิลด์ที่ซ้ำไปในครั้งนี้ เอาละยังไงงานนี้บรูอิสติลนักข่าวของหงแดงเชียร์ท็อปนะฮะจากฝั่งเดลี่เมลเผยบอกว่าลิเวอร์พูลจะมีการดึงนักเตะมาร่วมบ้านผลบอลเพื่อที่จะลุยตารางในช่วงซัมเมอร์อย่างน้อย 5-6 รายเลยทีเดียวโดยซึ่งหนึ่งในนั้นก็จะเป็นจอร์จี้มามาเดวินชรีนายดันจากบาเลนเซียที่เดียวจบไปแล้วตั้งแต่ช่วงปีก่อนจากการรายงานของวันฟุตบอล .com โดยลิเวอร์พูลเองนั้นทำเอาแฟนบอลพากันบ่นไม่ว่าไม่ชินนะฮะเมื่อเดินเกมไวในการดึงผู้เล่นหน้าใหม่มาช่วยลุยผลบอลสดในฤดูกาลหน้าอย่างรวดเร็วผิดจากช่วงซัมเมอร์ก่อนๆที่ทุกอย่างนั้นดูช้าไปหมดและบางครั้งก็ไม่ได้นักเตะหน้าใหม่ด้วยซ้ำไปโดยเรื่องนี้โปรอิสติลได้เปิดเผยบอกว่าลิเวอร์พูลเองนั้นเดินเกมตลาดผู้เล่นมานานแล้วพวกเขาเองนั้นคุยกับนักเตะที่สนใจมาโดยตลอดและก็ในซัมเมอร์นี้ผมบอกได้เลยนะว่าทุกอย่างแล้วก็จะมีนักเตะหน้าใหม่ 5-6 รายซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือจอร์จี้มามาดาวิชรีที่กำลังเตรียมเดินทางมาส่วนทางด้านของเจเรมี่ฟิมปงทุกอย่างเองก็เรียบร้อยหมดแล้วและยังคงที่จะมีอีกอย่างน้อย2รายที่เก็บกระเป๋ารออยู่แล้วโดยกูรูชื่อดังก็ได้เปิดเผย ทางนี้ทางด้านของลิเวอร์พูลใกล้มากแล้วนะฮะที่จะได้ตัวทางด้านของฟอร์เรนเวิร์ชมาตรวจร่างกายเหลือเพียงแค่การแบ่งเงินจ่ายเงินให้กับทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นเท่านั้นในขณะที่ดีลจากเจเรมี่ฟิมปงนั้นจบไปแล้วส่วนมิลอสเคอร์เคสตกลงเงื่อนไขส่วนตัวได้แล้วเช่นกันเหลือเพียงแค่ทางด้านของค่าตัวที่หงแดงลิเวอร์พูลกำลังเจรจากับทางด้านของฝั่งบอร์นมัธในขณะนี้ เอาละในงานนี้เทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนกล่าวขอบคุณแฟนบอลลิเวอร์พูลผ่านโซเชียลมีเดียก่อนจะอำลาทีมในช่วงซัมเมอร์นี้พร้อมกับโพสต์นะครับผมภาพขบวนฉลองแชมป์สุดซึ้งท่ามกลางกระแสในการเตรียมย้ายซบมาเรอัลมาดริดแบบไร้ค่าตัวโดยเทนอเล็กซานเดอร์อาร์โนแบ็คขวาชาวอังกฤษได้กล่าวขอบคุณแฟนบอลลิเวอร์พูลหลังจากที่ตนนั้นเตรียมที่จะอำลาทีมในไม่กี่วันต่อจากนี้ซึ่งอเล็กซานเดอร์อาร์โนตัดสินใจที่จะไม่ต่อสัญญากับลิเวอร์พูลทำให้เขาแยกทางกับทีมในช่วงซัมเมอร์นี้ท่ามกลางกระแสข่าวลือนะว่าเรอัลมาดริดนั้นจะได้ตัวเขาไปร่วมทัพซึ่งมันก็ส่งผลให้มีเดอะคอปบางส่วนที่ไม่พอใจในตัวของเขาแต่บางคนก็ยอมที่จะปล่อยวางในครั้งนี้ซะมากกว่านะ โดยเป็นการอำลาที่สมบูรณ์แบบในครั้งนี้เลยก็ว่าได้ผมขอขอบคุณพวกคุณจากใจจริงผมรักเมืองของผมแบ็คขวาชาวอังกฤษได้กล่าวผ่านทวิตเตอร์เครือข่ายสังคมออนไลน์ยอดฮิตโดยเขาใส่รูปขบวนพาเหรดฉลองแชมป์เข้าไปในโพสต์ดังกล่าวในครั้งนี้กันอีกด้วย เจเรมี่ วิมปงวิงแบ็กเนเธอร์แลนด์นั่งเจ็ตส่วนตัวถึงอังกฤษแล้วเตรียมจะย้ายมาจากคณะของเลเวอร์คูเซ่นซบลิเวอร์พูลด้วยค่าฉีกสัญญา 35 ล้านยูโรหรือราว 1,365 ล้านบาทค่าจะเซ็นยาวถึงปี 2030 หลังโชว์ฟอร์มเด่นพาทีมคว้าดับเบิลแชมป์แชมป์เยอรมันโดยดาวเตะชาวดัชวัย 22 ปี 24 ปีรายนี้เดินทางด้วยเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวมาถึงยังเมืองแดนผู้ดีเมื่อวันอังคารที่ 27 พฤษภาคมที่ผ่านมาเพื่อเตรียมที่จะเจรจาขั้นตอนสุดท้ายย้ายจากไบเออร์เลเวอร์คูเซ่นมาสู่ถิ่นแอนฟิลด์โดยจากการรายงานของสื่อหลายสำนักระบุเลยนะว่าลิเวอร์พูลเองนั้นตกลงจ่ายค่าฉีกสัญญาจำนวนกว่า 35 ล้านยูโรหรือราว 1,365 ล้านบาทให้กับทางด้านของเลเวอร์คูเซ่นเพื่อจะเซ็นสัญญากับฟริมปงโดยคาดการณ์กันว่านักเตะจะสลัดน้ำหมึกเซ็นสัญญากับทางด้านของหงส์แดงลิเวอร์พูล 5 ปีหรือจนถึงวันที่ 30 มิถุนายนปี 2030 ทางนี้ฟริมปงเป็นหนึ่งในผู้เล่นคีย์แมนของเลเวอร์คูเซ่นนะฮะชุดคว้าแชมป์บุนเดสลีกาและก็ DFB โพคาลแบบไร้พ่ายเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมาโดยซีซั่นนี้เขาลงเล่นได้อย่างโดดเด่นด้วยการซัดไปถึง 5 ประตูกับอีก 9 แอสซิสต์จากการลงสนามให้กับต้นสังกัด 47 เกมในทุกรายการในครั้งนี้ เอาละยังไงวาตารุเอนโดอีกหนึ่งตัวละครนะผมที่บอกว่าขออยู่กับพนักของฝั่งลิเวอร์พูลต่อไปพร้อมกับว่าแม้ว่าตกเป็นข่าวว่าจำลาแอนฟิลด์นะฮะในช่วงซัมเมอร์นี้เจ้าตัวนั่นไม่ยอมทิ้งโอกาสในการเล่นให้กับหงส์แดงลิเวอร์พูลพร้อมทุ่มเทเต็มที่ในบทบาทอะไรที่สำคัญในยุคของอาร์เน่ สล็อตโดยวาตารุเอนโดนะผมกองกลางชาวญี่ปุ่นของลิเวอร์พูลประกาศชัดเจนนะฮะเจตนารมณ์อย่างชัดเจนแล้วว่าพร้อมที่จะอยู่กับทัพหงส์แดงลิเวอร์พูลต่อไป แม้นักเตะจะมีข่าวลือออกมาตลอดว่าเตรียมที่จะอำลาสโมสรหลังจบฤดูกาล 2024 ก็ตามทีโดยดาวเตะจากแดนซามูไรเป็นหนึ่งในนักเตะคีย์แมนของเจเก้นคล็อปเมื่อฤดูกาล 2023 แต่หลังจากที่อาร์เน่ สล็อตเข้ามาสานงานต่อจากบอสเมื่อช่วงซัมเมอร์เอนโดก็กลายเป็นตัวสำรองทันทีและก็แทบไม่ได้ลงสนามในเกมฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเลยอย่างไรก็ตามนะฮะนักเตะสามารถจะเอาชนะใจโค้ชอาร์เน่ สล็อตได้โดยเขาเนี่ยพร้อมทำหน้าที่ตัวสำรองและก็ปฏิบัติตามสิ่งที่กุนซือชาวดัตช์สั่งนะฮะโดยเฉพาะการลงมาทำหน้าที่ เป็นตัวปิดเกมซึ่งทางด้านของฝั่งเอนโดเองนั้นก็ทำได้ดีมากๆเลยนะจนกลายมาเป็นอะไรสำคัญให้กับลิเวอร์พูลคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกในช่วงซีซั่นนี้ในครั้งนี้ และข่าวลิเวอร์พูลในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ครั้งต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันทุกครับ